สวัสดีค่ะพี่ติ๊กนะคะพี่ติ๊กรหัส สามเก้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหก ค่ะ เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์ ปัจจุบันนี้พี่ติ๊กทำงานในส่วนของ Wedding Planner ค่ะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวพี่ติ๊กเป็นคนเชียงรายนะคะ พี่ติ๊กสอบเข้ามาจากโควต้าของเด็กภาคเหนือนะคะ ก็เข้ามา ช่วงแรกของการเข้ามาเรียนเนี่ยก็เลือกอยู่หลายกระบวนวิชา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามองแล้วว่าเราชอบมากที่สุดก็คือ สาขาวิชาบ้านและชุมชนนะคะ ซึ่งเป็น part หนึ่งที่พี่เลือกต่อจาก จิตวิทยาของคณะมนุษยศาสตร์ เรียกว่าหัวใจนี่ให้คณะมนุษยศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะ ความสนุกสนานในกระบวนวิชาเรียนนะคะ คือในบ้านและชุมชนเนี่ยมีมีในเรื่องของกระบวนวิชาที่เกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์นะคะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับ เพื่อนๆพี่ๆหลากหลายคณะ เรียกว่าเป็น ทุกคนเนี่ยชอบที่จะเข้ามาเรียนกระบวนวิชาของเราที่บ้านและชุมชนเนี่ยเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ทำให้เราหลากหลายเจอตั้งแต่คณะวิทยาศาสตร์นะคะ ศิลปกรรมคือคณะวิจิตรศิลป์ สื่อสารมวลชนต่างๆค่ะ ทุกคนก็ จะมาเรียนในกระบวนวิชาของเราค่อนข้างจะหลากหลายคณะค่ะ ตอนที่เรียนเนี่ยเรื่องด้วยว่าเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมนะคะทุกอย่าง พี่จะเป็นคนทำงานสโมสรนะคะทำงานของคณะทำงานของมหาวิทยาลัย เราเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการจัดทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรับน้องนะคะ การจัดทำคอนเสิร์ต การประกวดดาวเดือนมหาลัย อันนั้นเป็นกิจกรรมที่เราทำในช่วงของการเรียนทั้งหมดนะคะ
แกตอนงานดาวเดือนอ่ะเราว่าจะแบ่งงานดูแกทำฉากได้ไหมอ่ะ
ได้
เออแล้วก็ส่วนแกอ่ะเราว่าจะหาสปอนเซอร์แหละเออ
ได้แล้วแกได้ได้ได้
หรอแล้วจะมีที่ไหนแนะนำบ้างไหมอ่ะ
สปอนเซอร์เหรอแกอูเซเว่นร้านทั่วไปก็มี
อืม บ้าอย่าไปเล่นสิเอาจริงจังหน่อย
โอ้ยฉันมีพรรคพวกฉันหาได้นะ
อันนั้นเป็นประสบการณ์หลักเลยที่ทำให้พี่ได้พบเจอกับเพื่อนๆ
อืม
แล้วมาทำกิจกรรม แล้วในส่วนของการทำกิจกรรมแต่ละครั้งจะมีรุ่นพี่คอยดูแลอยู่
แกแล้วเรื่องงานสปอนเซอร์อ่ะเป็นไงถึงไหนละ
โอ้ฉันติดต่อเจ้าเล็กๆได้แล้วล่ะแกสองสามเจ้านะแล้ววันนี้นะมีนัดคุยกับเจ้าใหญ่รุ่นพี่เรานี่แหละ
โหอืมจะว่าไปอ่ะพี่คณะเรานะจบไปอ่ะงานดีทุกคนเลยอ่ะ
อืมเลิศด้วยนะแกกลับมาช่วยพวกเราตลอดเลย
อืมดีเลยว่าจะหาเวลาไปลองคุยกับพี่เขาดูแล้วกัน
อืม
ภาควิชามนุษยสัมพันธ์นะคะ ในพื้นฐานที่น้องๆทุกคนได้เรียนรู้เนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของภาษา นะคะ ทุกคนต้องได้เรียนภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ ได้เรียนในเรื่องของจิตวิทยานะคะ แล้วทีนี้ในส่วนของการเน้นหลักเนี่ย ในคณะของพี่ติ๊กเนี่ยในส่วนของภาควิชามนุษยสัมพันธ์เขาจะมีการทำกิจกรรมนะคะการกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนวิชาเช่นมันจะมีในเรื่องของกระบวนวิชาที่เราจะต้องละลายพฤติกรรมการรวมกลุ่มของแขกหรือคนเยอะๆหรือหรือการร่วมสัมมนาในหนึ่งงานเนี่ยการทำกิจกรรมละลายพฤติกรรมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเมนหลักทำให้เราเก่งในเรื่องของการจัดวางแผนล่วงหน้าในเรื่องของกิจกรรมต่างๆสำหรับการต่อยอดในเรื่องของการนำกระบวนวิชาไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะประกอบอาชีพนะคะพี่ติ๊กเองก็เรียนมาอยู่ช่วงหนึ่งจนถึงปีสามเริ่มมีความรู้สึกว่าในสิ่งที่เราเรียนมามันสามารถ apply ให้ไปใช้กับชีวิตส่วนตัวในเรื่องอื่นๆได้นะคะพี่ก็เลย ใช้กระบวนวิชาที่ที่ได้ความรู้จากเข้าสู่รั้วมหาลัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การ create ออกแบบงานต่างๆนะคะแต่พอมีไอเดียนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มีประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เขาเบนเข็มไปทำอย่างอื่นตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยก็มีมี เขาเรียกว่ามีอาชีพที่แตกต่างจากสิ่งที่คิดไว้ตอนเรียนนะคะดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าในการเข้าไปเรียนนั้นการศึกษาในเรื่องของพื้นฐานด้านวิชาการยังสำคัญอยู่แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าน้องๆเนี่ยมองหาความชอบของตัวเองนะคะมองหาความถนัดของตัวเองว่าเราถนัดด้านไหนเราชอบด้านไหนหลังจากนั้นเนี่ยองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันจะรวมเป็นตัวของน้องเองนะคะตรงนี้พี่ก็ยังเชื่อว่าทุกคนเรียนบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งมั่นว่าจะต้องจบมาแล้วเป็นอะไรเมื่อเราเรียนในเรื่องของวิชาการไปเรียบร้อยประสบการณ์สิ่งที่เราได้รับมันจะส่งเสริมให้เราเป็นตัวเราเองนะคะ
คณะมนุษยศาสตร์ของเราก็สอนศาสตร์ต่างๆทางด้านมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาต่างๆนะคะ ประวัติศาสตร์ จิตวิทยา การท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ศาสตร์ทุกศาสตร์ล้วนแต่สอนให้บัณฑิตของเราจบออกไปเป็นคนที่สมบูรณ์นะคะ คิดเป็นนะคะ ทำงานเป็น แล้วก็สามารถใช้ชีวิตในสังคม แล้วก็ทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ของเราเนี่ยมุ่งที่จะ เป็นศูนย์นะคะ แห่งการเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ลูกศิษย์ของเราเราอยากให้เขามีจิตสาธารณะ พร้อมที่จะสละ ประโยชน์ส่วนตนให้แก่ส่วนรวมนะคะ ครูก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกของคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ และช่วยกันพัฒนาสังคม ทั้งในสังคมท้องถิ่นภาคเหนือ แล้วก็ในประเทศไทยของเราให้เป็นสังคมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ